สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ช่องของเรานะคะ จะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะมาดูสูตรแอดกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้หวยคือออกงามเถอะค่ะหวยออกนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้โอ้เจาะเข่าเสียดายเจ้าแม่มี9625มันมา962นะคะ เมื่อวานนี้แอดเจาะเข้านะคะ แอดเจาะเข้าก็นอยนะคะ เมื่อวานนี้เจาะเข้านะคะ นอยกานอย VIP นะคะ เจาะเข้าแค่นอย VIP เนาะ VIP 88748นะคะ ทุกคนโอ้หวยคือออกโหดเถอะค่ะ ช่วงนี้นะคะฮานอยนะคะ ออกสลับไปสลับมาเลยเนาะนะคะ เม็ดเดียวแตกนะคะ เม็ดเดียวแตกสามัคคีนะคะ223วันปิยะมหาราชหวยวันปิยะมหาราชคือออกดีแท้ค่ะ นอยกิจนะคะ23นะคะ ทุกคนนะคะค่าแต่หลับแต่นอนเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะแอดก็เจาะเข้าแค่นี้เองนะคะ มันจะตามตูดไหมคะ ทุกคนนะคะ แนวทางมันสิตามตูดบ่83นะคะ8348นะคะโอ้ยมันหวยตามตูดเมื่อตัวนี่ถือว่าหวยตามตูดเลยนะคะ ทุกคนนะคะน่ากลัวอยู่เด้อหวยนะคะ ออกตามตูดดีคักๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาแนวทางตัวนี้ไปออกตามตูดอีกไหมนะคะ ต้องรอดูรอลุ้นนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย012หลักร้อยถ้าเป็นสีนอยนี่หลุดนะคะ เข้าแค่นอยกาชาดเนาะนอยกาชาด148นะคะนี่กาชาดนี่ถ้าเอา1ลงมาก็148โอ้3ตัวตรงเลยตัวนี้ถ้าเอา1ลงมาใส่นะคะ จะเป็น148ตรงนี้นะคะ จะ3ตัวตรงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูแนวทางของวันที่26กันนะคะ ทุกคน26เนาะแนวทางนะคะ แนวทางของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะฮานอยรวมนะคะ งวดประจำวันที่26นะคะ2 3 4ค่ะ ทุกคนนะคะ28 27 26นะคะ38 37 36นะคะ48 47 46ค่ะ ทุกคนนะคะ34เม็ดเดียวนะคะ34เม็ดเดียว23 24นะคะ83 86 89นะคะ76 79นะคะ ทุกคนนะคะ2473698นะคะ2473698 234 238 274 278นะคะ634 638นะคะ674 678นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางเลขธูปที่เราจุดเนาะอย่าลืมมาลุ้นกันใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่วันธรรมดานะคะ แมนบอกวันจันทร์ที่27นะคะ วันจันทร์ที่27วันธรรมดานะคะ วันอังคารที่28วันโกน วันพุธที่29นะคะ วันพระนะคะ โอ้เจ้าแม่มาวันที่29วันพระนะคะ กินเจนะคะเทศกาลกินเจหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เหลืออีกหลายวันอยู่เนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีเนาะกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ทุกคน เดือนนี้มี 31 วันเนาะ 31 มื้อค่ะ 31 มื้อ 31 วัน เอานี่ค่ะ แคปเอาค่ะ นอยกิจ 67 นะคะ นอยพิเศษ 01 นอย VIP เอ้ย นอยปกติ 69 นอย VIP 12 นอยกาชาด 90 นอยสามัคคี 78 นะคะ นอยพัฒนา 12 นะคะ หลักร้อย 901 นะคะ หลักร้อย 901 ค่ะ เอาแคปเอาค่ะ อันนี้เป็นสูตรของแอดนะคะ แอดหัวกะตื่นค่ะ ตื่นใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ แล้วก็ลงเลขฝันให้ FC นะคะ แล้วก็เป็นคลิปฮานอยนะคะ แล้วก็คลิปลาวพัฒนาก็จะค่อยตามๆ ตูดมานะคะ ทุกคนนะคะ ห่วย นอนแซ่บนอนนัวเด้อค่ะแอด ช่วงนี้วัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ แคปเอาเลยค่ะ แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ขออภัยค่ะ ตื่นสายค่ะ โอ้ย วัยกำลังกินกำลังนอน โอ้ย แอดนอนคักจ้ะทุกคนค่ะ เออ นอนโพดนอนโพอีหลีเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ เออ แปลกเนาะ ห่วย แอดก็แปลกเจ้าของอยู่เด้ ห่วย บ่แม่นแอดท้องอีหลีบ่เฮ้ย <laughs> เอ้า บ่แม่นแอดท้องอีหลีบ่ค่ะทุกคน เอา เว้าเป็นเล่นไปเด้นี่เนาะ เอาแคปเอานะคะ อันนี้เป็นแนวทางหลานนะคะ แนวทางหลานยังให้ตัวเดิมนะคะ แนวทางหลานนะคะ 925 นะคะ แก้ไขเป็นวันที่ 26 นะคะ ทุกคนนะคะ 925 นะคะ 2595 นะคะ 92 แล้วก็ 925 น่าเสียดายเนาะ มันออก 926 นะคะ นอยปกตินะคะ 54 นะคะ 547 นะคะ 92 915 นะคะ 42 547 นะคะ วินนะคะ 249 5718 นะคะ ทุกคนนะคะ 50 58 นะคะ 825 51 815 นะคะ 28 428 นะคะ 21 421 เอ้ย 921 นะคะ ทุกคนนะคะ 27 นะคะ เอ้ย 24 247 91 914 นะคะ 98 985 94 945 นะคะ ห่วย เลขฝันแอดสิมา ห่วย บ่แม่นข้อยท้องอีหลีบ่ ข้อยสิไปตรวจเบิ่งซะก่อน แปลกค่ะทุกคนนะคะ มีแต่จะหลับจะนอนนะคะ เมื่อวานนี้แอดก็นอนทั้งวันนะคะ เมื่อคืนอีกนะคะ ทุกคนนะคะ เออ นี่ แบบมีแต่สิหลับอย่างเดียวเลยค่ะ อ้วนขนาดด้วยตอน <laughs> นอนนะคะ ทุกคน นอนแซ่บนอนนัว อากาศยิ่งดีนะคะ อากาศก็เย็นๆ แน่เนาะจักหน่อยนะคะ เย็นๆ จักหน่อยเนี่ย แอดก็นอน บาดนี้นอนคักนอนแน่นอนอีหลีอีหลอค่ะ ว้าย จั่งใดจั่งแอดก็เลยว่า เอ๊ะ หัวบ่แม่นท้องอีหลีบ่วะ <laughs> ยังไม่มีใครรู้ตัวนะคะ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน ลองเบิ่ง ลมอ่อนๆเย็นๆนะคะ ทุกคน ลมเย็นมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วนะคะ เป็นแนวนี้ คือเป็นแนวนี้เนาะ บ่แม่นแอดสิท้องอีหลีบ่ ลมหนาวพัดมาวีวีนะคะ เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ แคปเอานะคะ พากันไปแปลเลขฝันให้แอดนำเด้อค่ะ แปลเลขฝันให้แอดด้วยนะคะ แต่แอดเคยฝันว่าแอดท้องนะคะ เคยฝันว่าตัวเองท้องนี่แอดน่ะ ตอนนั้นน่ะ หวยออก 509 นะคะ จำได้อยู่เด้ ถ้าฝันว่าท้องนี่หวยออก 509 ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แอดชาร์จแบตก่อนค่ะ ถอดที่ชาร์จแบตก่อน เปลี่ยนที่ชาร์จแบตใหม่ก่อน ชาร์จมันสองหัวปานนี้ล่ะ อ้าว นี่ค่ะทุกคน แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงแอดเว้าบ่เนาะ โอ้ นี่แหละ แอดเคยฝันแบบนี้นะคะ หวยออก 509 นะคะ มีไผจำได้บ่เนาะ ฝันว่าท้อง แต่ตอนนั้นท้องมันนูนออกมาป่องๆนะคะ แต่ตอนนี้ท้องอ่อนๆนะคะ ท้องอ่อนๆเลยนะคะ เคยฝันแบบนี้หวยออก 509 ค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ